แล้วเรื่องแพทองธารคลิปหลุดเนี่ย
อืม
ผมก็เลยนึก มีคนเขาแซวผมว่า "เฮ้ย มึงไปปีนังเนี่ย คราวเนี้ยรัฐบาลจะมีอะไรอีกไหม เพราะครั้งที่แล้วก็เปรี้ยงขึ้นมาทีหนึ่งที่มึงอยู่ปีนัง" อะไรประมาณนี้ ผมบอก "เออ ไม่แน่เหมือนกันนะเว้ย
เกี่ยวด้วยเหรอ
" เออ จำได้ไหมน้า ก็วันนั้นที่ผมคุยกับน้าอยู่อะ
จำได้จำได้เออ
เออสิบแปด อะ แล้วผมก็บอกผมอยู่ที่นู่นก็ตามข่าวบ้างไม่ตามข่าวบ้าง เพราะนี่เข้าออกห้องประชุม ใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วพอน้าบอก "เฮ้ย เอ่อ คลิป" ตอนนั้นตอนที่ผมคุยกับน้าผมจำได้ตอนแรกอะ น้าบอก "คลิปมันยังออกมาไม่หมด มันออกมาแค่ตอนเดียว
อืม
แล้วฮุนเซนมันบอกมันจะมีอันยาวมาอีก" อะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหม โอเค So far ก็ ก็ว่ากันไปอะนะ นะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องอื่น ๆ แล้วกันน้า เอาเรื่อง เอ่อ เออ เมื่อวานผมดูข่าว น้าเห็นสนามบินใหม่ของ เอ่อ พนมเปญยัง
แล้วน้ำท่วม
ที่ตำบลกันดารน่ะ มันชื่อ มันชื่อเมืองกันดารนะเว้ย มันชื่อเมืองกันดาร
กันดารกันดาร
เออ เฮ้ย มันทำสวยเลยนะน้า แล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมดูข่าวนะ มันก็ ไอ้ทาง ทาง ม กัมพูชามันก็บอกว่า "เฮ้ย ไอ้พวกคนที่ขับรถมาดูอะไม่ต้องมา อย่าขับมา ไม่มีที่จะจอดรถ รถติดชิบหาย" อะไรประมาณเนี้ย เออ มันทำแบบสวยนะ ผม เออ ผมดูแบบ ดูจากภาพข่าวนะ ไม่ได้ดูจากอะไรมากนะ ก็ในห้องโถงใหญ่อะ เป็นพุทธรูปองค์มหึมามากเลยอะนะ คือบ้านเราเนี่ยที่สนามบินสุวรรณภูมิอะ มันเป็นรูป เอ่อ กวนเกษียรสมุทร นึกออกไหม ฝั่งหนึ่งเป็นยักษ์ ฝั่งหนึ่งเป็นเทวดา แล้วก็ใช้พญานาคเป็นตัวไปหมุนเขาพระสุเมรุ อะไรประมาณเนี้ย อันนั้นก็ แต่ที่สุน เอ่อ โน ที่สนามบินกันดารอะที่
เตโชเตโชเตโช
เออ เออ ชื่อเตโช เตโชอะ แต่ก่อนมัน แต่ก่อนมันชื่อสนม สนามบิน สนาม สนามบินเก่ามันชื่ออะไรวะ
โอเชนตง
โปเชโปเชงตง เออ ใช่ โปเชงตง อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ประเด็นก็คือ เอ่อ โอ้ ใหญ่ว่ะ ใหญ่ ๆ ผมว่า ผมพูดจริง ๆ นะ คืออีเขมรเนี่ย มันก็ เออ มันสร้างสนามบินใหญ่ขนาดเนี้ย แสดงว่ามันก็ต้อง มันก็ต้อง มันก็ต้องรู้อะแหละว่าต้องมีสนามบิน เครื่องบิน เครื่องเบิน มาลงเยอะ ถ้ามันไม่เยอะนะ มันไม่มีทางสร้างใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ใหญ่แล้วก็ดู ดู ดูสวยดีโปร่ง ๆ ดีนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็น ตอนแรกผมยังนึกว่า เออ จะเป็นสไตล์แบบมันจะทำเป็นแบบปราสาทขอมอะไรหรือเปล่าวะ แต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันทำเป็นแบบ modern modern แต่ว่าดูกลิ่นอายอะ มันดูเหมือนมัน มัน มัน ส มันใส่ความเป็นลักษณะของปราสาทหินไว้นิด ๆ นะครับ ดู เมื่อวานก็ดูจากข่าวแหละน้า
เนี่ยเนี่ย
ก็ เออ คนไปเต็มเลย
สนามบินเนี่ยเออ
เออ น่ะ คนไปเต็มเลยนะ คือยังไม่เปิดใช้นะเว้ย อันเนี้ยยังไม่เปิดใช้ เป็นแค่เหมือนกับแบบ
ที่รอบนอกที่รอบนอก
อะไรอะ เออ แบบคือให้คน น้าเห็น น้าเห็นไอ้ตรง ตรงพระพุทธรูปยักษ์ใหญ่ยังอะ?
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไง
เออ ใหญ่ เออ นั่นแหละ ๆ ๆ โอเค คือต้องบอกว่า อืมเสร็จ
นี่นี่
เออ เนี่ยแหละ คนไปยืนถ่ายรูปกันเต็มเลย ไปกราบไหว้กันเต็มเลยตรงเนี้ย อืม ใช่ไหม
กลายเป็นวัดไปเลย
เออ กลายเป็นวัดไปเลย ใหญ่มากอะ ใหญ่เลยอะ เออ ทีนี้ก็เลยสงสัยว่า เออ เนี่ยผมบอกว่า เฮ้ย การที่มันกล้าสร้างสนามบินใหญ่ขนาดเนี้ย แสดงว่ามันต้อง แพลน ไว้แล้วว่าในอนาคต จ แล้วอย่าลืมว่า เอ่อ สนามบิน คือกัมพูชากับเราอะมันไม่ห่างกันมากอะน้า นึกออกไหม
อืม
ไม่ได้ห่างกันมากหรอก อืม Anyway ก็ ก็อย่าไปประมาทมันมากนะน้า ประมาทมันมากไม่ได้นะ เพราะว่ามันดู ก็แน่นอนครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆในพนมเปญน่ะมันมีบ่อนใหญ่มันมีพวกเอ่อพูดง่ายๆคือบ่อนใหญ่ที่ชื่อนาคาของกลุ่มนาคาอยู่ในพนมเปญเลยอะ เออที่ผมเคยไปอะนะครับก็ใหญ่เลยล่ะนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันหลังจากนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมพอได้รัฐบาลใหม่ของไทยเนี่ยนะครับทีนี้เอ่อสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้จะพูดอะไรวะ อ๋อเขาก็บอกว่าเอ่อตัวของอ่า อะไรอะตัวของ เลขาคณะรัฐมนตรีอะที่เป็นผู้หญิงอะชื่ออะไรณจารีอนันตศิลป์น่ะเขาก็วันเนี้ยเขาก็เอ่อ มีมีคนเห็นเขาบอกว่าเอ่อน่าจะ นำ รายชื่อทั้งหมดเนี่ยนะฮะไป ไปทูลเกล้าอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้เขาก็พวกพวกนักข่าวมันก็คาดเดานะเมื่อประมาณสักช่วงบ่ายโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า ถามว่าทำไมคาดเดาว่าเขาจะไปก็บอกว่าเพราะว่าหลังจากอนุทินพูดไงว่าทุกอย่างมันเอ่อทุกอย่างมัน ลงตัวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกอะนะวันนี้มันวันปาเข้าไปวันจันทร์แล้วนะครับ แล้วก็ อนุทินเนี่ยเขารับพระบรมราชโองการเนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วนะเจ็ด ใช่ไหมเจ็ดนี่มันสิบห้าแล้วนะก็เกินเกินเจ็ดวันแล้วนะนะ มันก็ควรจะต้องมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ ทีนี้เอ่ออ่ะกลับมาเรื่องนี้นะ เรื่องเอ่อทองอะ ทองที่ส่งไปเขมรเยอะๆอะ ผมก็เฝ้าดูอยู่ว่าตกลงแบงก์ชาติจะเอายังไงหรือว่ากรณีของเอ่อปปงจะเอายังไงอะนะ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็พยายามตามข่าวอยู่นะ เราก็ยังไม่เห็นอะไรที่มันออกมาเป็นรูปธรรม